ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่ 96 ชินเอ๋อรีบขดตัวทันทีเธอเอามือกุมหัวแล้วพูดว่าคุณลู่หงอยู่ฉันไม่ได้ไม่เคารพคุณหนูนะเมื่อเช้าฉันแค่ไปรับใช้เจ้าบ้านลู่ฝานเท่านั้นไม่ใช่ไม่รับใช้คุณลู่หงอยู่ไว้ชีวิตฉันด้วย ลู่หงอยู่ได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งโมโหฟาดแส้ลงไปบนตัวฉินเอ๋อ เสื้อผ้าบางๆไม่สามารถป้องกันเคี่ยนของแส้ได้อีกทั้งเหมือนลู่หงอยู่เคยฝึกเคล็ดวิชาบูมาด้วยแม้ผลการฝึกตนไม่สูงดูถ้าจะประมาณแดนฝึกร่างชั้น5ชั้น6แต่สำหรับคนทั่วไปนับว่าเป็นการโจมตีอย่างสาหัสแล้ว ชินเอ๋อโดนฟาดจนน้ำตาไหลออกมา ลู่หงอยู่ฟาดพลางพูดว่านางเด็กนี่กล้าพูดไร้สาระกับฉันอีก เมื่อเช้าเธอทำให้ฉันต้องหวีผมแต่งหน้าเองยังจะเอาเจ้าบ้านลู่ฝานมาขู่ฉันด้วยเหรอเจ้าบ้านลู่ฝานฐานะระดับไหนคนอย่างเธอรับใช้ได้เหรอ เธอแก้ตัวกับฉันสิแก้ตัวให้ฉันดูอีก พูดพลางลู่หงอยู่ยกแส้ขึ้นอีกครั้ง ลู่ฝานทนดูไม่ได้ก้าวเข้ามาพูดว่าพอแล้วหยุด ลู่หงอยู่กับชินเอ๋อหันมาทันมาทีเมื่อเห็นว่าเป็นลู่ฝานชินเอ๋อก้มหน้าลงทันทีเช็ดน้ำตาอย่างรวดเร็ว สีหน้าของลู่หงอยู่เปลี่ยนไปทันที เธอทิ้งแส้ลงบนพื้น ลู่ฝานมองลู่หงอยู่อย่างราบเรียบแล้วพูดว่าเมื่อเช้าฉินเอ๋ออยู่กับฉันจริงลู่หงอยู่เธอไม่ต้องทำโทษฉินเอ๋อแล้ว ลู่หงอยู่กล้าเถียงลู่ฝานที่ไหนกันล่ะพูดติดๆขัดๆว่าเจ้าบ้านลู่ฝานฉันแค่คิดว่าเธอ ลู่ฝานยกมือขึ้นเป็นการบอกให้ลู่หงอยู่ไม่ต้องพูดอีกสำหรับคนกำเริบเสบสารและโอหังอวดดีอย่างลู่หงอยู่ไม่เห็นลูกน้องเป็นมนุษย์เขาเจอกับคนอย่างลู่เทียนกังมาเยอะแล้วตอนนั้นลู่หมิงก็เป็นแบบนี้ ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่าลู่หงอยู่ฉันคิดว่าสาวรับใช้ของเธอไม่เลวให้เธอมาอยู่กับฉันเธอต่อไปมาช่วยทำความสะอาดห้องฉันรับใช้ฉันก็ไม่เลวเธอคงไม่ปฏิเสธใช่ไหม ลู่หงอยู่พูดตอบรับเห็นด้วยแน่นอนเจ้าบ้านลู่ฝานแต่ว่าสาวรับใช้คนนี้ของฉันเงอะงะ ลู่ฝานยกมือขึ้นให้ลู่หงอยู่กลืนคำที่จะพูดออกมากลับลงไป ลู่ฝานมองฉินเอ๋อแล้วพูดว่าฉินเอ๋อ ตอนนี้เธอไปจัดข้าวของที่ห้องฉันได้แล้วแค่เป็นคนของตระกูลลู่ถึงเป็นคนรับใช้ตระกูลลู่ตระกูลลู่ก็ปกป้องเธอ ฉินเอ๋อเกือบจะร้องไห้ออกมาอีก เธอกลั้นน้ำตาแล้วรีบเดินออกไป สีหน้าลู่หงอยู่หลากหลายอารมณ์ ตอนนี้เหมือนมีดกรีดลงบนหัวใจเธอ เพราะเธอชอบลู่ฝานไม่มีใครรู้ว่าคนที่เธอเลื่อมใสที่สุดคือลู่ฝาน เรื่องราวของลู่ฝานไม่ว่าจะเป็นบ้านตระกูลลู่หรือในบรรดาญาติที่ไม่ใช่สายเลือดโดยตรงพากันพูดกันเหมือนตำนานขนาดตัวลู่ฝานเองยังไม่รู้เวลาครึ่งปีที่เขาไปฝึกฝนที่สถาบันสอนวิชาบูทั้งตระกูลลู่โมถึงเขาไปถึงขั้นไหนแล้ว หญิงสาวคนไหนไม่ชอบฮีโร่บ้างล่ะเดิมทีตอนที่ลู่หงอยู่บ้านเธอเห็นลู่ฝานเป็นไอดอลของตัวเอง เพราะเรื่องการตายของลู่เทียนกังจึงทำให้เธอมาอยู่ที่บ้านตระกูลลู่ตอนเพิ่งมาถึงลู่หงอยู่เต็มไปด้วยความเศร้าตอนเจอลู่ฝานที่โถงใหญ่ทำเพียงแค่เงยหน้ามองเล็กน้อยเท่านั้น ตอนนี้หลังจากความเศร้าผ่านไปลู่หงอยู่อยากเจอหน้าลู่ฝาน ดังนั้นเมื่ออยู่ในตระกูลลู่เธอจึงแต่งตัวสวยทุกวันเมื่อฉินเอ๋อไม่อยู่ทำให้เธอโกรธเพราะหวีผมไม่ได้ แต่ใครจะไปรู้ว่าตอนเธอกำลังสั่งสอนฉินเอ๋อคนที่เธออยากเจอที่สุดก็ปรากฏตัวออกมา ตอนนี้ลู่หงอยู่อยากร้องไห้ออกมาดังๆทำไมถึงเหมาะขนาดนี้ตอนนี้เจ้าบ้านลู่ฝานต้องรังเกียจเธอในใจแน่นอน อันที่จริงลู่ฝานไม่ได้คิดอะไรมากเรื่องที่ลู่หงอยู่ทำ ตอนเด็กเขาเห็นมาเยอะแล้วตัวเขาผ่านมาไม่น้อยไม่รู้สึกว่าเป็นอะไร ลู่ฝานคนเก่าอาจรังเกียจคนคนหนึ่งเพราะเรื่องแบบนี้ แต่ตอนนี้อย่างมากลู่ฝานแค่รู้สึกว่าลู่หงอยู่ขาดประสบการณ์การดำเนินชีวิตเท่านั้น เธอยังอายุน้อยไม่ได้ผ่านอะไรมาไม่รู้ว่าโลกใบนี้มักมีคนที่แข็งแกร่งกว่าเธอเสมอ เธอจัดการสาวรับใช้ที่ได้กว่าเธอต่อไปก็จะมีคนที่แข็งแกร่งกว่าเธอทำแบบนี้กับเธอเมื่อถึงตอนนั้นเธอจะเข้าใจคุณค่าของการทำดีกับคนอื่น ลู่ฝานไม่คิดจะเซ้าซี้กับลู่หงอยู่มองสีหน้าโมโหของลู่หงอยู่ลู่ฝานยังคิดว่าเธอโมโหที่เขาแย่งสาวรับใช้ของเธอ คิดไปคิดมาลู่ฝานเอาสมุนไพรออกมาจากอก สมุนไพรชนิดนี้กองเป็นภูเขาในตำหนักยาจนลู่ฝานขี้เกียจจะนับ แต่ลู่ฝานยื่นสมุนไพรให้ลู่หงอยู่ด้วยสีหน้าจริงจังแล้วพูดว่านี่ยาวิเศษฉันให้เธอต่อไปเธอก็หาสาวรับใช้ที่คล่องแคล่วและฉลาด แต่จำไว้ว่าต้องเป็นมิตรผู้หญิงโมโหบ่อยแก่ง่ายนะ ลู่ฝานวางสมุนไพรลงบนมือลู่หงอยู่จู่ๆลู่หงอยู่หน้าแดงขึ้นมาทันที เธอพูดเสียงเบาเหมือนกระซิบขอบคุณเจ้าบ้านลู่ฝาน จากนั้นลู่หงอยู่ใช้ผ้าไหมห่อสมุนไพรเอาไว้อย่างระวัง และเก็บมันไว้ ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่าใช่สิได้ยินว่าเธอเอาสัตว์พาหนะมาด้วย พาฉันไปดูได้ไหม พรุ่งนี้ฉันจะยืมใช้สักหน่อยพ่อฉันยังไม่ได้บอกเธอใช่ไหม ลู่หงอยู่รีบพูดว่าบอกแล้ว ฉันเอานกเมฆ2ตัวให้พวกเขาแล้ว ตอนนี้น่าจะเอาไปป้อนอาหารและพักผ่อนนกเมฆชนิดนี้แพงมากต้องกินเนื้อเยอะทุกวัน ลู่ฝานพูดว่างั้นก็ดีฉันยืมนกเมฆของเธอ เธอต้องหาใหม่อีกลู่หงอยู่งั้นฉันไปก่อนนะในเมื่อเธอมาบ้านตระกูลลู่แล้ว ก็เรียนรู้อะไรเยอะๆหน่อยพี่ชายเธอเป็นผู้ชายอย่างแท้จริง ฉันหวังว่าต่อไปเธอจะไม่ดูหมิ่นชื่อเสียงของบ้านเธอ ถ้าเทศกาลเซ่นไหว้ประจำปีในปีนี้เธอมีชื่อเสียงดีฉันจะคิดทบทวนให้ครอบครัวเธออยู่ที่บ้านตระกูลลู่ ลู่ฝานพูดจบก็หันหลังเดินออกไป จู่ๆลู่หงอยู่ตะโกนขึ้นมาว่าเจ้าบ้านลู่ฝาน นายสอนฉันหน่อยได้ไหม ลู่ฝานหันมายิ้มแล้วพูดว่าวิชาแท้ของเธอฉันไม่สามารถสอนได้ พูดจบลู่ฝานเดินออกไปช้าๆลู่หงอยู่ยืนอึ้งอยู่นานจากนั้นน้ำตารื้นขึ้นมา เขาเกลียดฉันแล้วเขาเกลียดฉันแล้วจริงๆลู่หงอยู่กัดริมฝีปากสั่นไปทั้งตัว จากนั้นโยนแส้ของตัวเองออกไปไกล เธอสาบานว่าตัวเองจะไม่ใช้แส้อีกแล้ว ถึงลู่ฝานไม่ได้หันกลับมาแต่เขาได้ยินเสียงจากข้างหลัง ลู่ฝานยิ้มบางๆแล้วพึมพำว่าหวังว่าต่อไปเธอจะเป็นคนดีขึ้น ลู่ฝานเอาสองมือไพล่หลังเดินออกจากสวนหลังบ้านเขาคิดไม่ถึงว่าคำพูดของเขาวันนี้จะสร้างฮีโร่หญิงในตำนานให้ตระกูลลู่ในอนาคต ลู่ฝานเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆในเมื่อสัตว์พาหนะถูกพาไปพักผ่อนลู่ฝานก็ขี้เกียจไปรบกวนมุ่งหน้าไปยังเรือนเก็บหนังสือของตระกูลลู่ สรรพสิ่งยังเหมือนเดิมแต่คนเปลี่ยนไปตอนนี้เรือนเก็บหนังสือดูมีความผุพังเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่ายังไม่ได้ซ่อมแซมถึงที่นี่ หินศิลาดำยังอยู่หน้าประตูมีแสงโลหิตเปื้อนอยู่ด้านบน ลู่ฝานเปิดประตูเดินเข้าไปในเรือนเก็บหนังสือ มองเพียงแวบเดียวลู่ฝานก็เห็นท่านสวินนั่งอยู่หน้าประตู แสงอาทิตย์ลอดผ่านหน้าต่างส่องลงบนใบหน้าท่านสวินตอนนี้ท่านสวินดูเหมือนแก่ไปหลายสิบปี ริ้วรอยเต็มใบหน้าผมและเคราขาวประกายในแววตาหม่นหมอง ลู่ฝานอึ้งไปเล็กน้อยรีบเดินเข้ามาจับมือท่านสวินใส่ปราณชี่เข้าไปในตัวท่านสวินเพื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บ ตอนที่ท่านสวินบาดเจ็บครั้งที่แล้วลู่ฝานให้ไอ้ก้าวรักษาให้เขาเป็นอย่างดี ทำให้ถึงเป็นแบบนี้ ไม่ต้องลำบากแล้วลู่ฝานฉันมีอาการบาดเจ็บเก่าบวกกับอาการบาดเจ็บใหม่ อีกทั้งยังฝืนเคลื่อนไหวพลังปราณของตัวเอง ทำให้สูญเสียพลังชีวิตของตัวเอง มีชีวิตได้อีก 2-3 วันฉันก็รู้สึกตกใจมากแล้ว ลู่ฝานไม่พูดอะไรสักคำใส่ปราณชี่เข้าไปในตัวท่านสวินอย่างต่อเนื่อง ตอนที่เขาตรวจสอบดูแม้ท่านสวินมีแผลทั้งภายในและภายนอกแต่เป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่ส่งผลกระทบกับส่วนหลักสิถึงจะถูกทำไมท่านสวินถึงเป็นแบบนี้เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดลู่ฝานพบว่าเส้นลมปราณและเลือดลมของท่านสวินเหมือนต้นไม้แห้งเหี่ยวไม่ยอมเคลื่อนอีกแล้ว นี่คืออาการสูญเสียพลังชีวิตเหรอ ลู่ฝานตะโกนเรียกไอ้ก้าวในตัวรักษาอาการแบบนี้ยังไงก็ต้องให้ไอ้ก้าวทำ ท่านสวินมองลู่ฝานแล้วพูดช้าๆว่าลู่ฝานครั้งก่อนที่นายมาเอาหมัดถล่มเขา ฉันก็รู้ว่านายจะประสบความสำเร็จในอนาคตแค่ฉันคิดไม่ถึงว่านายจะประสบความสำเร็จจนน่าตกใจขนาดนี้ ตอนนี้ยังเก่งขนาดนี้ต่อไปต้องเดินไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนแค่ตระกูลลู่มีนายอยู่ต้องเติบโตอย่างแข็งแกร่งแต่ฉันคงไม่ได้เห็นวันนั้นแล้วรอสักวันที่ตระกูลลู่กลายเป็นตระกูลใหญ่ที่มีชื่อเสียง ฉันหมายถึงตระกูลใหญ่อย่างแท้จริงดีที่สุดคือตระกูลใหญ่ทั้งเขตตงหวาไม่สิตระกูลใหญ่ที่มีชื่อเสียงทั้งประเทศอูอาน นายต้องมาที่หน้าหลุมศพฉันแล้วพูดให้ฉันฟัง ลู่ฝานกัดฟันมองท่านสวินเจดีเสวียนเก้ามังกรในตัวโดนเขาปลุกขึ้นมา หลังจากเจดีเสวียนเก้ามังกรตรวจสอบดูจึงพูดออกมาว่าเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่พลังชีวิตของเขาเหือดหายไปรักษายากมาก ถ้าตอนนี้ฉันมีพลังเต็มเปี่ยมไม่มีอาการบาดเจ็บยังพอทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้ 10-20 ปี แต่ตอนนี้ฉันทำสุดความสามารถแล้วเขามีชีวิตอยู่ได้แค่ไม่กี่ชั่วยามแล้ว ลู่ฝานตะโกนอย่างบ้าคลั่งในใจแล้วทำไมตอนรักษาครั้งที่แล้ว แกถึงไม่พบอาการ เจดีเสวียนก้าวมังกรพูดว่ารักษาครั้งที่แล้วหลักๆเป็นการรักษาอาการบาดเจ็บไม่ได้ตรวจพลังชีวิตของเขาอย่างละเอียดเดิมทีพลังชีวิตของคนลึกลับมากถึงเป็นผู้แข็งแกร่งขั้นสูงสุดเมื่อพลังชีวิตหมดไปก็รอดยากเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่เสียใจด้วย ตอนนี้นายช่วยเขาไม่ได้ ลู่ฝานสูดหายใจลึกริมฝีปากเริ่มสั่น ตอนนี้ท่านสวินกลับยิ้มแล้วพูดว่าพอเถอะฉันบอกแล้วว่ารักษาไม่ได้ลู่ฝานนายก็ไม่ต้องเสียแรงเปล่าฉันอยู่มาขนาดนี้แล้ว เห็นความเป็นตายมานานเมื่อนายอายุเท่าฉันนายจะรู้ว่าตายอย่างสงบแบบนี้อันที่จริงมีความสุขที่สุดแล้วโลกใบนี้ผู้อ่อนแอใช้ชีวิตลำบากผู้แข็งแกร่งไม่ตายดีคนธรรมดาธรรมดาอย่างฉันใช้ชีวิตอย่างสงบมาทั้งชีวิตตอนตายไม่มีเรื่องทุกข์ใจมีเพียงความสงบถือว่าเป็นของขวัญจากสวรรค์แล้ว ลู่ฝานยกมือพูดว่าท่านสวินไม่ต้องพูดแล้วนายอดทนอีกหน่อยต้องมีวิธีอยู่แล้ว ท่านสวินส่ายหน้าพูดว่าฉันอดทนมานานแล้ว 2-3 วันนี้เฮ้าหรานมาหาฉันลู่หาวก็มาหาฉันเหมือนกัน ลู่หมิงก็มาด้วย ฉันสั่งทุกคนเอาไว้แล้วเดิมทีคิดจะไม่บอกนาย นายเป็นเจ้าบ้านมีเรื่องยุ่งมายไม่จำเป็นต้องมากังวลกับคนแก่อย่างฉันแต่ใครจะคิดว่านายก็ยังมา ลู่ฝานกัดฟันพูดว่าผมควรมาอยู่แล้ว ท่านสวินทำเพื่อตระกูลมาทั้งชีวิตจะจบแบบนี้ไม่ได้ ท่านสวินหัวเราะแล้วพูดว่างั้นควรจบแบบไหนละคนเราต้องตาย แต่ในเมื่อนายมาแล้วคงเป็นโชคชะตาฉันจะบอกอะไรให้มาใกล้ๆฉัน ตอนนี้แค่ฉันพูดดังก็เหนื่อยมากแล้ว ลู่ฝานเดินเข้ามาด้านหน้าท่านสวินชี้แหวนบนมือลู่ฝานแล้วพูดว่าแหวนเจ้าบ้านเฮ้าหรานบอกนายแล้วใช่ไหมว่ามันมายังไง ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่า บอกแล้วครับเก็บหินประหลาดมาได้ จากนั้นเอามันมาทำเป็นแหวน ท่านสวินพยักหน้าถูกต้องแล้ว แต่อันที่จริงเฮ้าหรานก็ไม่รู้เหมือนกัน เกี่ยวกับหินที่เอามาทำเป็นแหวน อันที่จริงที่มาไม่ธรรมดาตอนเก็บแหวนวงนี้ฉันอยู่ในเหตุการณ์ด้วย10 ลี้นอกพื้นที่ที่พวกเขาเก็บแหวนได้มียอดฝีมือตายไป2 คนต่อมาฉันสืบดูถึงกับเกือบช็อกหนึ่งในนั้นคือเซียนบูอยู่ยินของประเทศอูอาน ส่วนอีกคนคืออริยปราชญ์วันหยางแห่งประเทศเป่ยเสิน ลู่ฝานจิตใจวูบไหวพูดว่าอย่าบอกนะว่าพวกเขาตายเพื่อหินก้อนนี้ ท่านสวินส่ายหน้าพูดว่าไม่รู้ไม่มีใครรู้เรื่องจริง เพราะหลังจาก2 คนนี้ตายไป เกือบทำให้เกิดสงครามใหญ่ระหว่างประเทศอูอูนกับประเทศเป่ยเสินเรื่องนี้ฉันไม่ได้บอกลู่เฮาหราน นายก็รู้นิสัยปู่นายโหวกเวกโวยวาย เก็บเรื่องไว้ไม่ได้หรอก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้แหวนบนมือนายต้องไม่ธรรมดาอาจเป็นสิ่งที่ผู้แข็งแกร่งเซียนบูหรืออริยปราชญ์ทิ้งไว้หรือไม่ก็เพราะพวกเขาอยากได้ต่อไปถ้ามีโอกาส นายไปสืบที่มาของหินก้อนนี้ได้ไม่แน่นายอาจจะเจอเรื่องดีก็ได้ ลู่ฝานพยักหน้าอย่างเข้าใจ ท่านสวินพูดว่าโอเคพูดเยอะขนาดนี้แล้ว ฉันเหนื่อยแล้วเหมือนกันลู่ฝานนายไปทำธุระเถอะเพียงครู่เดียวฉันไม่ตายหรอกให้ฉันนั่งตรงนี้สักพักฉันชอบมองพระอาทิตย์ด้านนอก ลู่ฝานเงียบอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงเดินออกไปช้าๆตอนเดินมาถึงประตูลู่ฝานโค้งคำนับท่านสวิน ท่านสวินยิ้มแล้วมองลู่ฝานจากนั้นจึงหลับตาลง ลู่ฝานออกจากเรือนเก็บหนังสือแล้วถอนหายใจออกมา เดินได้ไม่ไกลลู่ฝานเห็นลู่หาวยืนมองเขาอยู่ข้างนอก นายมาแล้วเหรอ ลู่หาวพูดอย่างราบเรียบ ลู่ฝานพูดว่าพ่อควรบอกผม ลู่หาวส่ายหน้าพูดว่านี่เป็นสิ่งที่ท่านสวินเลือกเอง นายกับฉันต้องเคารพเขาวางใจเถอะเวลาที่เหลือฉันจะดูแลท่านสวินอย่างดีลู่ฝานนายจัดการเรื่องของตัวเองเถอะไม่ต้องกังวลเรื่องในตระกูล ลู่ฝานพยักหน้าแล้วเดินไปข้างหน้า ตอนลู่ฝานเดินผ่านจู่ๆลู่หาวจับไหล่ลู่ฝานแล้วพูดว่าเดี๋ยวก่อน ลู่ฝานมองลู่หาวอย่างงุนงง จู่ๆลู่หาวเอาบัตรใบหนึ่งออกมาจากอก นั่นเป็นบัตรเหรียญทองที่ลู่ฝานให้ลู่หาวไปหาเหล็กเมื่อเพ่งมองลู่ฝานพบว่าเงินของเขาไม่ได้หายไปอีกทั้งยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย ลู่ฝานมองลู่หาวด้วยสีหน้าตกใจ ลู่หาวเอาบัตรยัดใส่มือลู่ฝานแล้วพูดว่า เงินในบัตรนายเก็บไว้ ตอนนี้ตระกูลใช้จ่ายเยอะให้ได้ไม่มาก มีเพียงแค่นี้ทั้งหมด3282เหรียญทองนี้เป็นทั้งหมดที่ฉันหาได้ นายไปเมืองตงหวาต้องใช้จ่ายไม่น้อย เมื่อถึงในเมืองตงหวาจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องทักทายทำความรู้จักมีเงินเยอะหน่อยก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเอาไปใช้เถอะ ลู่ฝานเกือบร้องไห้ออกมาเขากัดฟันพูดว่าพ่อผมมีเงินไม่จำเป็นต้องใช้ของตระกูล ลู่หาวยิ้มแล้วตบไหล่ลู่ฝานเงินของนายคือเงินของนายในฐานะคนเป็นพ่อนี่เป็นเรื่องที่ควรทำนายมีความรับผิดชอบของนายฉันก็มีความรับผิดชอบของฉัน นายมีเรื่องที่ต้องทำ ฉันก็เหมือนกันให้นายเก็บไว้ นายก็เก็บไว้เถอะ ลู่ฝานสูดหายใจลึกเก็บเหรียญทองเอาไว้ ลู่หาวรีตาลงแล้วพูดว่าโอเคไปเถอะ พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางเร็วบาดแผลของนายยังไม่หายดี พักผ่อนเยอะๆฉันจะไปดูท่านสวิน นายกลับห้องเถอะ ลู่หาวเดินไปทางเรือนเก็บหนังสือลู่ฝานยืนนิ่งอยู่ที่เดิม นี่คือตระกูลลู่นี่คือบ้านของเขา ถึงเคยมีเรื่องบาดหมางใจกันมากมายถึงเขาเคยเกือบโดนไล่ออกจากตระกูลนี้ แต่ตระกูลก็คือตระกูลความเสน่หาไม่มีวันสูญหายไป ลู่ฝานกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่นาน เขากลับมาเป็นเจ้าบ้านลู่ฝานที่สุขุมคนนั้น เขายอมใช้ทุกสิ่งมาปกป้องตระกูลนี้ จนกระทั่งฟ้าถล่มดินทลายจนกระทั่งชีวิตสูญสิ้น ลู่ฝานเดินกลับมาที่ลานบ้านของตัวเอง มองเพียงแวบเดียวลู่ฝานเห็นฉินเอ๋อกำลังยุ่งอยู่ในลานบ้านเธอกำลังรดน้ำดอกไม้อยู่ในลานบ้านเธอทำอย่างตั้งใจและละเอียดมีรอยยิ้มบางๆอยู่บนใบหน้า เมื่อเห็นลู่ฝานกลับมาฉินเอ๋อรีบหยุดแล้วพูดอย่างนอบน้อมว่าเจ้าบ้านลู่ฝาน ลู่ฝานมองเธออย่างราบเรียบแล้วพูดว่าฉินเอ๋อ เธอมีคนในครอบครัวไหม ฉินเอ๋อพยักหน้าเจ้าบ้านพ่อแม่ฉันตายไปนานแล้วมีแค่น้องชายคนเดียว ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่ามีโอกาสพาน้องชายเธอมาด้วยสิ คนในครอบครัวอยู่ด้วยกันดีที่สุด พูดจบลู่ฝานเดินเข้ามาในห้องแล้วปิดประตูลงช้าๆฉินเอ๋อสีหน้าซาบซึ้งครั้งนี้เธอรู้สึกว่าตัวเองติดตามถูกคนแล้วถ้าพาน้องชายมาได้เธอยอมใช้ชีวิตเพื่อตอบแทนตระกูลลู่ตอบแทนเจ้าบ้านลู่ฝาน ลู่ฝานปิดประตูลงแล้วเข้าไปในจวนอากาศธาตุ ก่อนจะไปเขาต้องเตรียมอะไรไว้ให้ตระกูลหลอมยาเม็ดทิ้งไว้สักหน่อย วันต่อมาแสงอาทิตย์สาดส่องไปทั่ว ลู่ฝานเจ้าดำ และหานเฟิงตื่นแต่เช้า ก่อนไปลู่ฝานบอกเรื่องค่ายกลกับลู่เฮาหรานอีกทั้งยังกำชับว่าตอนเขาใช้ค่ายกลต้องระวังพลังปราณของตัวเองอย่าสูญเสียมากเกินไป ลู่เฮาหรานตกใจว่าตัวเองมีความสามารถควบคุมค่ายกลตั้งแต่เมื่อไรหลังจากเขาลองทดสอบดูสามารถเชื่อมโยงกับค่ายกลได้เห็นพลานุภาพที่ปู่ลู่เฮาหรานกับลู่หาวกระตุ้นค่ายกลลู่ฝานจึงวางใจทิ้งยาไว้แล้วออกไป มีค่ายกลเสวียนเหล็กเจเดียวอยู่ถึงสำนักโลหิตพิฆาตมาโจมตีอีกก็สามารถต้านทานได้ระยะเวลา ลู่ฝานคาดคะเนอยู่ครู่หนึ่งพวกเขาไปกลับเมืองตงหวาต้องใช้เวลาประมาณ10 วัน สำนักโลหิตพิฆาตขาดทุนขนาดนี้ถ้ายังส่งคนมาอีกเดาว่าต้องใช้เวลาประมาณ10 กว่าวัน แน่นอนว่าตอนพวกเขาไปไม่ได้ไปอย่างเอิกเกริกจากที่ลู่หาวพูดไปแบบเงียบๆดีที่สุดหลีกเลี่ยงไม่ให้คนของสำนักโลหิตพิฆาตรู้และส่งคนมาฆ่าพวกเขา ด้วยนั้นลู่ฝานกับหานเฟิงจึงไปอย่างเงียบๆขนาดเจ้าดำยังกลายเป็นสุนัขตัวเล็กๆถูกลู่ฝานอุ้มเอาไว้ ลู่ฝานไม่รู้ว่าเดิมทีเจ้าดำเปลี่ยนขนาดตัวได้ด้วยอสูรวิเศษแตกต่างตามคาด ทั้งสองคนนั่งนกเมฆบินออกจากเมืองเจียงหลิน มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเป้าหมายคือเมืองตงหวา